สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับรถ เชฟโรเล็ท อาวีโอ้ นะครับผม วันนี้จะมาเปลี่ยนสายพานไทมิ่งนะครับผม ตอนนี้ช่างหลงกำลังถอดล้อออกนะครับผม ก็จะถอดอ่า ชุดช่วงล่างนี้ออกก่อนครับผม ถึงจะ ถอดฝา ครอบไทมิ่งได้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม น้องๆหรือว่าท่านใดครับผมสนใจในเรื่องการซ่อมรถนะครับผมก็สามารถดูช่างหลงได้ครับผมมาหัดซ่อมด้วยกันนะครับผม ตอนนี้ช่างหลงก็หัดซ่อมเหมือนกันนะครับผม หาอะไร
คัตเตอร์ไปไหน
คัตเตอร์ คัตเตอร์อยู่ใส คัตเตอร์อยู่ใสอยู่ในกระบะที่ช่างหลง อ่ะช่างหลงก็หัดซ่อมเหมือนกันนะครับผม เอ๊ะ ไม่ใช่นี่ ช่างหลงจะหัดซ่อมได้ไง ช่างหลงเป็นช่างซ่อมรถมืออาชีพ อ่า ช่างหลงจะหัดซ่อมให้ดูนะครับผมว่า โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยช่างหลงอะไรเนี่ย ช่างหลงเป็นช่างซ่อมรถมืออาชีพ ผมก็จะเป็น ยูทูบเบอร์มืออาชีพ อ่ะ น็อตแต่งเลยช่างหลง
มาแตก
โอ้น็อตแต่ง
แตกในนี่แหละ
น็อตแต่งนะครับผม เดี๋ยวช่างหลงมันถึงนั่นเหรอ
อะไร
มันถึงนั่นเหรอ
เฮ้ย
เออ
ใช่นะไม่ใช่
โอ้โห ตายแล้ว เฮ้ย ช่างหลงไปปาดอะไรนะ มันคนละที่กันแล้ว โอ้
ไม่เป็นไรตายละ
อ่ะ น่าน อยู่คนละที่กันเลยช่างหลง อ่า พอดีช่างหลง มุดออกมาครับผมได้คัตเตอร์มุดไปอีกทีครับผมเห็น cable tie ก็ตัดเลยครับผมไม่ดูเลยนะครับผม ช่างหลงไม่ดูเลย อ่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะถอดสายพานนะครับผม